สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่วัดบุไผ่ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือที่เขาเรียกวัดบ้านไร่สองนะครับ จะพามาไหว้รูปหล่อหลวงพ่อคูณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ข้างหน้าก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่คือองค์หลวงพ่อคูณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สังฆทานนะครับ หรือบริจาคทำบุญก็เชิญตรงนี้นะครับ ครับ ซื้อดอกไม้เสร็จก็เดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อคูณกันนะครับ นี่ทางขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก หน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบแปด เมตรนะครับ เดิมทีวัดบุไผ่นะครับ เป็นแค่สำนักสงฆ์นะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่นะครับ ท่านได้มาพักที่วัดแห่งนี้แล้วก็เห็นความลำบากนะครับ ว่าเนื่องจากวัดยังไม่มีพระอุโบสถนะครับ เห็นชาววังน้ำเขียวจะอุปสมบทลูกหลานก็ต้องไปที่อำเภอปักธงชัยหรือไม่ก็อำเภอนาดีนะครับ ท่านก็เลยบริจาคช่วยสร้างพระอุโบสถเป็นเงินหลายสิบล้านบาทนะครับ แล้วก็ซื้อที่แล้วก็สร้างศาลาการประเรียนซุ้มประตูแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อคูณท่านได้อนุเคราะห์วัดแห่งนี้เป็นอย่างมากนะครับ จึงได้ชื่อว่าเป็น วัดบ้านไร่สองนะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างรูปหล่อหลวงพ่อคูณ ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึง ความอนุเคราะห์ของหลวงพ่อท่านนะครับ ก็จะมีรูปหล่อขนาดเล็กเพื่อให้ ได้ปิดทองนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยเพื่อเป็นสิริมงคลก็คือปิดทองที่ นิ้วเท้าของท่านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ และนี่ก็คือถนน สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีปักธงชัยช่วงผ่านอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็นี่วิว บนเขานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย สำหรับ ใครที่มาแวะกราบสักการะรูปหล่อหลวงพ่อคูณก็ตรงนี้แหละครับ ต้องเคาะระฆัง รอบองค์หลวงพ่อคูณนะครับ เป็นร้อยใบเลยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เนื่องจากวัดบุไผ่อยู่ ริมถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีปักธงชัยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางของ ภาคตะวันออกไปยังภาคอีสานนะครับ จะมี ผู้คนแวะมากราบไหว้ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ตีระฆังไป ให้ครบ รอบองค์หลวงพ่อเลยนะครับ นี่ก็คือทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการนะครับ คนพิการนั่งรถเข็นก็สามารถมาขึ้นมาไหว้หลวงพ่อท่านแล้วก็ตีระฆังได้นะครับ ครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ